ใคร ลำบากเหน็ดเหนื่อย มาหา พระเยซู ผู้
สถานการณ์ปัจจุบันนี้เราทุกคนกำลังเผชิญกับปัญหาที่รับภาระหนักและทำงานเหน็ดเหนื่อยใช่ไหมคะพี่น้อง หลายคนคงรู้สึกอ่อนล้าในการดำเนินชีวิต แต่ขอให้เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงทราบความรู้สึกเหนื่อยล้าของเรานะคะ และในความยากลำบากของเราพระเจ้าก็ทรงเข้าใจนะคะ ขอเพียงให้เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยความเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันนะคะ พระคำของพระเจ้าที่อยากจะนำมาหนุนใจพี่น้องในเวลานี้นะคะ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปด นะคะ บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านพักสงบ ค่ะ ขอให้เราที่จะได้ใช้เวลาอธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้อง ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้และเป็นแหล่งกำลังแห่งชีวิตของมนุษย์ทุกคน เวลานี้ลูกเข้ามาหาพระเยซู โปรดเสริมกำลังลูกให้มีกำลังใหม่ในเวลานี้ เพราะลูกรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและขาดกำลังในการดำเนินชีวิต ขอพระเยซูทรงเสริมกำลังให้แขนที่อ่อนล้าและขาที่อ่อนแรงได้รับการฟื้นฟู มีกำลังใหม่ในการดำเนินชีวิตต่อไป ลูกอธิษฐานพึ่งพาในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ พี่น้องคะ ขอให้เราได้เข้าไปสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงใครลำบากเหน็ดเหนื่อยนี้ด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องค่ะ
ใคร ลำบากเหน็ดเหนื่อย มาหา พระเยซู ผู้ นำท่านทั้งหลาย หายเหนื่อยและเป็นสุข รับ พระเยซูเจ้า เมื่อท่านยังอยู่ ทำตามน้ำพระทัย ที่มี ให้เราไว้ คือพระคำสัญญา ที่ไม่ เคยเปลี่ยนแปลง รับ พระเย ซูเจ้า เมื่อท่านยังอยู่ เมื่อท่านยังอยู่ เมื่อท่านยังอยู่